ไอ้สิ่งที่เราจะทำนะมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆความคิดนะมันเล็กไงช่างทองมันก็ต้องไม่ยากขนาดนั้นหรอกแต่ความจริงเบื้องลึกมัน มันเยอะกว่านั้นมันโหดร้ายกว่านั้นอ่ะ นี่ก็ไม่รู้จักไอ้นี่ก็ไม่รู้จักไอ้นี่ก็ไม่รู้
กว่าจะได้แต่ละขั้นละขั้นสาหัสเหมือนกันนะครับ
ลุยเลยไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะ หัดทำให้ครบวงจรก่อนแล้วค่อยแล้วค่อยเดินหน้าต่อก็ลุยเรื่องแกะลายเลยวันแรกเลขเนี่ยทิ่มมือเนี่ยเป็นทางเลยครับ แม่แก่เห็นร้องไห้เลย
เตือนเห็นมือลูกเนี่ยพ่อน่ะน้ำตาร่วงทุกครั้งเลยนะเวลาลูกทำงานนะใจจะขาดว่าอย่างเงี้ยคือเขาต้องพยายามไง
ไม่รู้สึกท้อด้วย รู้อย่างเดียวเลยว่าต้องเป็น
เขาก็ทำได้
เสร็จปุ๊บลูกค้าชอบ นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นแหละ
เคยปริ้นกระดาษมารีมหนึ่งเกี่ยวกับจิวเวลรี่ให้น้องชายบอกว่าเดี๋ยววันหนึ่งพี่เรียนจบเดี๋ยวเราจะมาทำด้วยกัน
บางทีมีจุดที่พวกเราจะไม่เฮิมแต่น้องนัทก็ฮึกเหิมทำให้พวกเราฮึกเหิม
พี่นัทเหรอครับสู้ทุกเรื่องอยู่แล้วครับไม่เคยยอมแพ้แล้วไม่เคยเห็นน้ำตาเลย
บางครั้งอ่ะผมทำงานจนจนผมลืมไปเลยว่าผมเป็นคนพิการเมื่อมันเป็นชีวิตเราไปเลยครับ
น้องต้องเคารพพี่พี่ต้องเคารพน้องในการตัดสินใจก็ต้องต้องปรึกษาหารือกันคุยกันอย่างเงี้ยให้เกียรติซึ่งกันและกันชีวิตพ่อมันเดินได้แค่นี้แหละมันไปสุดได้แค่นี้แต่โลกยังไปได้ไกล
พ่อก็จะบอกว่าจำพ่อไว้นะลูกไม้นะอันเดียวมันหักง่ายแต่ถ้าหนูรวมกันนะหลายๆอันมันหักไม่ออก
ครอบครัวคือทุกสิ่งทุกอย่างคือชีวิตและลมหายใจ หากขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปมันก็เท่ากับไม่ใช่ครอบครัวนะครับ